จากโจทย์นะครับลูกเต๋า2ลูก แต่ละลูกมีหมายเลข 0 1 2 3 4 5 อยู่หน้าละ1หมายเลข เมื่อโยนลูกเต๋าทั้ง2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ที่ผลรวมของจำนวนที่ปรากฏบนหน้าลูกเต๋าไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ไม่นะครับ ความน่าจะเป็น สูตรก็คือจำนวนเหตุการณ์ หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้น คราวนี้เรามาหาจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ หรือเรียกว่า sample space นะ เราโยนทั้งหมด2ลูก แต่ละลูกนะครับ มันจะขึ้นได้ทั้งหมด6หน้า6วิธี ลูกที่2ก็เหมือนกันก็6วิธี ถ้าทำงานต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยเราใช้หลักการคูณนะครับ ต่อไปเราจะไปดูเหตุการณ์นะ ถ้าสำหรับโจทย์ที่เป็นแนวผลรวมของลูกเต๋า แนะนำว่าให้ใช้เป็นตารางนะครับ เนี่ยตารางเนี่ยลูกเต๋าลูกที่1กับลูกที่2แล้วใส่เป็นตารางผลรวมนะครับ ตรงนี้นะเป็นตารางผลรวม เนี่ยลูกที่1แต้มก็เริ่มจาก0ถึง5ต้องระวังนะก็เราจะชินกับ1ถึง6นะครับ0ถึง5ก็ตามนี้เลย0 1 2 3 4 5ลูกที่2ก็เหมือนกัน เสร็จแล้วเอามาบวกกันนะครับลูกที่1 0ลูกที่2 0เนี่ยบวกกัน0 0 1 1เนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยๆต่อไปครับ1 0 1เหมือนเดิมครับไล่ไปเรื่อยๆสังเกตมันจะเพิ่มทีละ1นะ จนสุดท้ายนะครับ อย่างนี้ครบไปนะ แล้วเราสนใจผลรวมที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวนี้0ถึง10นะครับ จำนวนเฉพาะที่ไม่เกิน10ก็จะมี2 3 5 7จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนนับที่มากกว่า1แล้วมี1กับตัวมันเองเท่านั้นที่หารลงตัวนะครับ เนี่ยก็เรื่องที่2นะอย่าพลาดนะ1ไม่ใช่นะ วันเราตัวที่ไม่ใช่ก็คือเนี่ย0ไม่ใช่นับไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19จากพัน NE ก็มีทั้งหมด19นะครับ พันจะได้19ส่วน6 6 36เนี่ยตอบเศษ19ส่วน36